โอ้โหแต่
สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ ยี่สิบนะครับ
เว้นงานว่าคือพอเว้นงาน
ธันวาคม ช่วงบ่ายๆนะครับผม
เออเติมจังไรจังคือหอดบ้าน
มาฟังปู่เพิ่นสิว่าจั่งใดครับมื้อนี้ครับผมจากช่องเสี่ยเอกพารวย
เข้ามาที่เจ้าก็กลับมา
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับผม
ข้าจะขัดเติมแล้วพอว่า
ครับผมไปฟังกันครับผมไปฟังกันครับ
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโต
เออวันนี้วันที่ยี่สิบมันว่า วันที่เช้าเขาว่าวันที่เช้า พันนี้มองดูตาวันที่ยี่สิบ
กระดาษมือถือ
อืม วันที่ยี่สิบเมื่อเมื่อวันเลย ถามว่าวันที่ยี่สิบมีรางวัลมาพอว่า อาหารการกินวันนี้วันที่ยี่สิบ พอชงค่ากับเขากับน้ำเนี่ยว่าท่านว่าไม่สิกินแล้วได้พอว่าท่านวันที่ยี่สิบแล้ว สำหรับวันนี้อืม ตื่นขึ้นมากับขอบทเนาะอืมผู้ใดก็ได้นั่งก็ว่าชะรอชะแรนะ นั่งก็ว่าชะรอชะแรเตรียมกระดาษดินสอขึ้นมาว่าท่าน เมื่อในวันที่ยี่สิบแล้วได้พอว่าท่าน พ่ออะไรอาหารแรงไปว่าท่าน เออวันที่ยี่สิบ อ้าที่เห็นผักกระเดาวะ ลวกผักกระเดากินกับก้อยขมขม แค่ตึงกันรู้ไหม ผักกระเดาเขากับว่าขายแพงหรอกเดี๋ยวนี้ว่าค่อยขายแพง ผักกระเดามัดหนึ่งกับสิบห้าบาท มาละสิบห้าบาทขอถือแต่มือนี่ถือว่าถือเรื่อยๆไปโลกเออสิบห้าบาทกระบาท เอาไปกินกับหนังกระแทบนักเว้น นอกเว้นไปกินกับของหวานว่าได้นะผักกระเดา กินได้แต่กับราบกับก้อนเท่านั้น
ป่นเนาะปู่
เออ กับปนก็กินแทบ กับราบก็กินแทบแก้วกุ้งก็กินแทบ แต่ว่าอย่าไปกินกับก๋วยเตี๋ยวนะ มันว่ามันแน่ปานใด กินผักกระเดากับก๋วยเตี๋ยวว่ามีใครกินไหมเนาะอืมว่า มาละสิบห้าบาทสิบห้าบาทอาจารย์ว่าอืม แต่ว่า ปู่หรือบาท กินกับปนปู่แห้งแผลเว้ย กินนั่งหนักหน่อยเขาจักปู่ว่าเขาให้เป็นโค้งเป็นโค้งเป็นโค้งเป็นไม้ไว้นะ
ค่ะปู่
ไม่มึงหัวจักว่าขายเท่าไหร่วันนี้ อืมไปรอบเบื้องแล้วมึงเนี่ยโอ้แพง แพงจ้ะ ไม่คุ้มหนักเลยพอมันดูลึกจ้ะอืม ถามว่าไม่ละจักบาทไม่ละเจ็ดสิบบาท เอาไม่ละเจ็ดสิบบาทแล้วบอกว่า ไม้ละเจ็ดสิบบาทปู ปูเป็นงั้งปูปูมันก็เป็นตูนั่นละมันเป็นหยังเนาะ ไม้ละ เจ็ดสิบบาท พักกระเดามัดละสิบห้าบาท พอกินมัดมือมาเล่นมากินได้มือนี่กินได้แล้วเราบ่เบื่อหรอกร่องเบิ้งไปด้วยโค้งโค้ง กินกับราบปู ราบปูเขาขายแพงได้เลยเก๊กทิแต่ก่อนว่าแพงป่านนี้ เขามือคือแว่นไม่เป็นเงินนะเนาะแมนว่าไอ้นั่งหลังว่า
ค่ะปู่
เป็นเงินเป็นคำ
มันหายาก
ปูจักโตเราพ่อปูจักโตเก๊กทิบาทว่าสั่นโอ้ยปูกับพ่อหลวงบ่ได้เก๊กโต ไม่ปูเก๊กโต ขายกับขายเก๊กทิไม่นึง แพงกับยังว่า มันที่อิ่มนอนบ่พอเอออิ่มคือเก่าน่ะให้ตรงไหนมันก็อิ่มเลย เอาน้ำใส่ขี้หลายๆจังหน่อย ได้หรือเปล่าใจเย็นๆพ่อบาทในว่าเรื่องนั้นหรือพ่อว่าจัง ว่าเรื่องวันที่สามสิบหรือพ่อมือเด็กที่ออกมือช่องถ่ายปีเก่า
สาม ส่งท้ายปี
ตอนรับปีใหม่น่ะพ่อว่าจัง สามสิบอีหลีอีหลอกมันเลยสามสิบนะอืม สามสิบเอ็ดมาเกี่ยว เป็นหยังคือมาเกี่ยวมันอยู่หลังวันที่สามสิบมันก็เลิกมาเกี่ยว ชุบมันเกี่ยวมันเกี่ยวอยู่ในสามสิบนี่ มันอยู่ในสามสิบโตนี่สิพ่อโอเคใช่เลยโอเคใช่เลย สามสิบวันที่สามสิบจังสิโชคสิมานะลูกเนาะเออจังสิได้โชคได้ราบได้โชคได้มา โอ้ยพอขึ้นทุกข์ขึ้นยากพ่อพ่อทำป๋าอย่างรถว่าหันที่พ่อให้สามสิบห้าบาทเออกับป๋าพ่อได้ขี้เราราบาทนี่สิขี้ไปชื่อขอ
อายุปู่
ทุกอย่างแล้วไปป๋าอย่างรถสามสิบห้าบาทพ่อกันยังว่าอยู่นั่นจะได้มา บาทนี่ป๋าแล้วล่ะพ่อป๋าแล้วก็ยากพ่อคือเก่านั่นล่ะเงินบ่มีคือเก่านั่นล่ะโอ้
เติมลมบ่ปู่บัดนี้
ยจังมันยากมันค่ะ เติมร่มเขาเติมให้แล้วร้าน
โอ้เติมแล้ว
ร่วมได้สามสิบห้าบาทนั่น บาทนี่ยากมันไม่อยู่ในกินได้บาท ขี่แล้วมาขอพออีกแล้ว จักรยานขั้นเก่านั่นล่ะ พ่อ พ่อได้ไปชื่อยุ่ชื่อกินเออให้ถ้าไปนั่งพ่อว่าฉันเชื่อสิหอดวันที่สามสิบว่าฉัน ลูกร้านสิกินอีหยังว่าฉันได้ยึดได้จับไปได้ว่าฉันว่าหอดวันที่สามสิบ จักรยานกับขอเงินขอคำเนาะอีนั่งหนักเนาะ ให้ร้ายกับว่าไรเด้ให้ร้ายกับเมื่อไรเด้ โอ้ยเอาไปแค่เท่านั้นละห้าสิบบาทเท่านั้นละ จักรยาน มาขอเงินพอซื้ออยู่ซื้อกินทั้งเช้าหอดวันที่สามสิบวันค่ะ เอาไปหาสิบแล้วลูกเราหาสิบบาทกับพ่ออายุพ่อกินหรือเปล่าน้ำมันกับว่าได้เติมหรอกที่จักรยานอย่างกับเช่าหัวเนี่ย ที่ได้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 ห้าสิบบาทเอง บีบกระดิ่งพ่อเลยขี่รถบาท ไม่ยังพอเสียงเลยว่าไง เสียงกระดิ่งจักรยาน กระดิ่งจักรยานกับมีเสียงเลยว่าเสียไปกดเบิ้งหรอกเด้อ เอาเสียงกระดิ่งจักรยานท่านนี่ดังม่วนเลย เสียงกระดิ่งจักรยานขั้นนี้พ่อให้ไปแล้วหาชิบไว้ว่าลูก หาชิบว่าชื่อหยังใดว่าว่าชื่อหยังใดวะ เติมน้ำมันว่าอะไรยังเดียวเพราะว่าจักรยานเขาว่าให้เติมน้ำมันได้ จักรยานเขาว่าให้เติมน้ำมัน พ่อให้หาชิบบาท พ่อได้ไปแก่แล้วลูกแล้วพ่อได้ไปแก่หูจักว่าอืม ผู้พ่อได้โชคได้ราบได้โชคได้หมาเออได้จักหาชิบบาทกับอุ่นทองก็ได้พอว่าจ้ะ อ่ะ ให้หาชิบเท่านั้นล่ะ จักรยาน ส่วนว่าจะใช่ได้เพราะว่าเติมน้ำมันให้เสร็จว่าสั่งว่ายากอีกแล้วบาท ไม่จักรยานก็ยากนะว่าเติมใช่จักพักกันชื่อว่าหยังกระดอกกระเดียชื่อว่าแล้วก็ว่ายากพอของมันเติมน้ำมันน้ำมันโอ้แต่จักรยานอย่างแปลกก็ยังว่าขอพออยู่ บาทนึงมันว่าจะใช่ได้ร่ำเอียงบอกพอร่ำเอียงบอกว่าใช่ให้แต่จักรยานใช่ว่าใช่ว่า โอ้ ก็ให้หาชิปเท่านั้นละจักรยานก็ได้ ขอได้ไหมยังขอเติมน้ำมันไหมว่าได้ติเพราะว่าท่านว่า เติมมอเตอร์ไซค์เออไปเติมทักเออเสียว่าพอร่ำเอียงอีก ให้ตั้งใจจักรยานว่าท่าน เท่านี้ก็มีปากคือกันใช่ว่าท่านอืมเอาเอาเอา เติมน้ำมันว่า เติมน้ำมันก็เติมแค่สิบเก้าบาทด้วยล่ะลูก น้ำมันสิบเก้าบาทไว้ลูก ไปกลับได้ว่าบ่ได้ ไปได้ขาเดียวสิบเก้าไปได้ขาเดียว อ๋อคือมือวันแพงนะลูกนะเติมน้ำมันสิบเก้าบาท ถามว่าที่หอดบาทว่าหอดถัง เหมือนเครื่องทาง ว่าได้ดอก ว่าได้ดอก มันเหมือนเครื่องทาง เติมสิบเก้าบาทน้ำมันเหมือนแบบ มาทางเวทว่าบาท คนเติมได้เติมดีเติมให้มันห่างให้มันไม่ว่ากันว่า เติ ได้เติมดีมากกว่าเมื่อว่าเมื่อครึ่งทางเลยอีนั่งมากว่า ไม่ได้เลยหมดครึ่งทางสิบเก้าบาท ข้าจะสั่งให้เพิ่มถ้าพอมันจังถือว่าเมื่อครึ่งทาง โก้หกแกงตาที่ว่าไงโก้หกแกงตาไก่ เร่งงานวังลูกพอเร่งงานวังลูก ว่าเติมจังไรจังสีหอดบ้านจังสีไปกราบไป ข้ามว่าทิพเก่าไปกราบว่าไรเมื่อครึ่งทาง ข้าจะสั่งเติมเท่าไรพ่อว่าเลยว่าไก่กันนะเก้าสิบ ข้าเติมเก้าสิบไปกราบได้แล้วลูกแล้ว
ค่ะปู่
เติมเก้าสิบไปกราบได้แค่นั้นนะพ่อจะบอกให้ ห้าถึงได้กับว่าได้เก้าสิบแล้วพออีกแล้ว ยืมเราด้วยว่าโอ้กูเก็บปวดน้ำตรง เก็บปวดว่าฉันงวดไหนว่าเก็บปวดงวดถึงว่ามันเท่าเก็บปวด มันคือกันกับรถทั้งแปด รถทั้งแปดคือกันเลย ถ้ากัดคนเอาเขาตู้หูแกงตากไป เร่งงานวังลูกพอเร่งงานวังลูก ว่าเติมจังไรจังสีหอดบ้านจังสีไปกลับไป ข้ามว่าทิพเก่าไปกลับว่าไรเมื่อคงท่า ข้าจะทันเติมเท่าไรพ่อว่าเลยว่าไก่กันนะเก้าสิบ ข้าเติมเก้าสิบไปกลับได้แล้วลูกแล้ว
ค่ะปู่
เติมเก้าสิบไปกลับได้แค่นั้นนะพ่อจะบอกให้ ห้าถึงได้กับว่าได้เก้าสิบแล้วพออีกแล้ว ยืมเราด้วยว่าโอ้กูเก็บปวดน้ำตรง เก็บปวดว่าฉันงวดไหนว่าเก็บปวดงวดถึงว่ามันเท่าเก็บปวด มันคือกันกับรถทั้งแปด รถทั้งแปดคือกันเลย ถ้ากัดคนเอาคนเอาคนเอา ว่าถือทำงวดถึงว่ากูเก็บปวด มึงมึงเช็ดกูว่า ถามว่าวันนี้ เติมอีกแล้วที่พ่อเก่าทิพย์ให้ถามถามออกจากใจจริงนะว่าท่าน มันไปจังไรก็มันได้กระสอบนึงได้ยงนั่นน่ะว่าท่าน งวดนี้สิให้เอาอีกก็เอาชัดตัวมาเข้ารังวดยังไง
ลอตเตอรี่ขึ้นมา
มันเป็นข้อรังวด เอาไหม เก้าสิบบาทไปกลับได้แล้วลูกเรา
ค่ะ
เขาจะทันกลับว่าไร อ่ะว่าจังไรอีกวัน
นั่นล่ะค่ะปู่
ปู่ อันนี้เอฟ
เออ
ซี เด้อจ้า
เอฟพีฝากอีนางรักให้รักนามา
จ้า
รักคณาพาด้วย รักคณาพาด้วยไอ้พอเออมารวมถวายน้ำเด้อว่าท่าน สายากก็รักให้รักหน้าว่าขายนะ ผัวกับว่าไรน้ำเขา เอาเอาหนึ่งเขากันใหม่ มันคือเป็นจังไทยพ่อว่า เอาให้ไม่โชคไม่รักไม่โชคไม่หวานแล้วลูกเด้ อร่วมทำบุญมานั่งกัน หอยแข็งกันไปลูกห้าบาทที่บาทคอยเทคอยทางไปด้วยบุญบารมีเฮาแล้วลูกเด้อถ้าชมบุญไปแล้วพอที่หายว่า ได้ยินข่าวว่าผู้ใดมาพ่อพ่อได้หลายงวดได้ได้ว่าท่าน ผมชื่อเมคินนะพ่อพ่อคิงไม่ใช่เมคินพ่อคิงยังไม่ได้โชคแต่อยากทำบุญร่วมกับพ่อคุณนี่อืม ส่งชื่อสัญญาณว่าพ่อหมดถึงว่าไปบอกได้เลยพ่อ อืม ที่พอที่พอคือเขาข้างในวันนี้ถือว่าหาพอสัญญานะ พ่อคิงว่าค่ะ นายพ่อคิงพ่อจำชื่อได้ไหม อืม เคยถวายมาบอกว่า เอออยากร่วมทางร่วมแปลงที่พอเออมีใจใจ อยากแค่อยากทางอยากได้เงินจักก่อนว่าท่านถือว่าเป็นเจ้าภาพทอยอยากพอว่าท่านขอให้โชคให้หวานว่าท่านอ้าวพ่อจะจัดการให้นะ โอเคนะโอเคโอเคนะโอเคนะเห็นไหมคำว่าโอเค โอเคแล้วล่ะอืมตั้งไหน เออพิจารณาเบิ่งแล้วลูกว่า อืมได้ทุกอย่าง ใจเย็นๆเอาละอีร่างหนังหรอก อืม เตรียมตัวได้ลงได้แล้วเพราะว่าเออจักคือเราค่ะ อ้าวอย่าหอกแล้วล่ะอย่าหอกแล้วล่ะโอ้ ข้างหกมาหนาวหัวใจ ว่ามันธรรมดาหนาวหนาวหันมาหาแห้งหลาย ห้ามหกเล็ดขาดนะ พยายาม เออแค่ก็หรอก ไปตามหาอยู่มั้งวันที่ข้าวไปตามหาอยู่หรอกที่หาวันข้าวพักกระดับ ไปตาได้อยู่หรอกไปตาได้อยู่ได้กินอยู่ กับปูเจ็ดสิบบาท ปูกับขายแพงเอาห่างแล้วนี่พระนี่พระเกตถิเกตถิเกตถิ นี่เป็นหนึ่งคุณจักว่าอืมมา แพงด้วยแปลว่าอยากก็ต้องซื้อกินนะลูกนะ คันว่าซื้อกินว่าได้กินได้ขอเขาเขาว่าให้ทำไมคู่มือนี่ขอกันว่าได้นะ ต้องซื้อเอานะลูกนะ อืมคันว่าหาเอาว่าซื้อเอาว่าได้กินอืม เอาว่าแล้วถามไปบ้าง
จ้าปู่
เมื่อได้ไหมวะ
จ้า
เมื่อขอสงสัยแล้วไหมวะเมื่อข้างเมื่อแล้วไหมวะ
จ้า
เมื่ออีหลีไหมวะ เอาเมื่อแล้วก็แล้วไป
ไอ้ปู่
เออเอาหายไม่โชคไม่ราไม่โชคไม่หมานโชคผู้สู้คนแล้วลูกแล้วหายเงินไหลน่องหายท่องไหลมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าสู้ผู้สู้คนลูกเอาแล้วเรื่องที่แห้ง
ครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับสำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ